ดูกันสิคะพี่น้องจ๋า 5 กิโล 5 กิโลครึ่งจะได้เท่าไหร่ ยายเพ็ญเอาเฮ็ดเค้กประมาณกิโลหนึ่งนี่ล่ะ <coughs> 5 กิโลครึ่งได้กี่กระปุก หนึ่ง นี่กระปุกใหญ่นะคะ หนึ่ง กระปุกใหญ่ๆ ได้หนึ่งกระปุก แต่รุ่นนี้เท่ากัน สอง สาม แต่เอาคว่ำไว้ ตักแล้วเอาคว่ำไว้ก่อนประมาณ 5 นาทีถึงกลับด้านขึ้นนะคะ มันถึงจะเก็บได้นานนะคะ เคล็ดที่ไม่ลับ เคล็ดที่ทำประจำ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารกันบูด พอตักใส่แล้วคว่ำทาง คว่ำทางก้นมันขึ้นนะพี่น้อง 5 นาทีนะ แล้วก็นี่สรุปก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้ากระปุก <coughs> 10 11 12 13 14 15 16 16 กระปุก 5 กิโล 5 กิโลทำเค้กประมาณ 1 กิโล 4 กิโลได้ 16 กระปุก 4 กิโลได้ 16 ก็ได้หลายอยู่เด้ เพ็ญว่าพี่น้อง กิโลละ 5 ยูโร 90 คือเราเก็บเองเนาะ ก็ตีเสียว่า 5 กิโลก็ 6 4 24 22 ยูโรกว่า แล้วก็น้ำตาล 22 ยูโรกว่า น้ำตาล อันนี้ 4 กิโล น้ำตาลถุงหนึ่ง น้ำตาลหนึ่งถุง 1 ยูโร 59 หนึ่งถุงเท่ากับผลไม้กิโลครึ่ง ก็เท่ากับผลไม้นี่ 4 กิโล ก็ใช้น้ำตาลหนึ่งถุง สองถุง สามถุง ใช้น้ำตาลสามถุง ใช้น้ำตาล 4 ยูโรกว่านะคะ สรุปก็คือว่าทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี่พี่น้อง แยมหมดนี่ล่ะ ที่ยายเพ็ญเฮ็ดมื้อนี้เนาะ ได้กระปุกใหญ่ๆ หนึ่งกระปุก ทั้งหมดนี้ราคา 22 บวก 24 สรุปก็คือ 27 ยูโร คือไม่เกิน 30 ยูโรว่างั้นเถอะ อันนี้คิดอย่างแพงนะคะ น้ำค่าไฟเนาะ 30 ยูโรได้หนึ่ง สอง เอานับใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 16 กระปุก เฉลี่ยตกกระปุกละ 2 ยูโร แต่ว่าถ้าเราซื้อมันก็มีถูกกว่านี้ แต่ว่ามันจะหวานหวานอีหลีพี่น้อง อันนี้ 3 ต่อ 1 3 ต่อ 1 ก็หมายถึงว่าผลไม้ 3 ส่วน น้ำตาล 1 ส่วน ผลไม้ 1 กิโลครึ่ง น้ำตาล 500 กรัมนะคะ แต่ว่าที่เขาขายเขาจะใช้เท่ากันเลย มันถึงแพงนิดนึง เพราะว่าน้ำตาล ถ้าเขาขายนี่ เขาสิใส่น้ำตาล 2 ต่อ 2 เพราะคนติดหวานหลาย ยายเพ็ญไม่ชอบหวานมากนะคะ นั่นแหละ สรุปแล้วก็คือทำกินเองดีกว่านะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ